อยู่อะอย่างนี้สยามวายไม่ใช่กะ
อ๋อเออแม่นแม่น ที่กินเนี่ยมัน กินทั้งหมดเจ้าเกินเดียวอะแฮะ ทำเจ๊ก เจ๊กก็ตายก็ดีกะ แล้วกะ ผมพูดเป็นที่นอนปะกะ
โอ้มา
เตะบอล โอเคอ่ะไม่หายไอ้บ้านนะ
เดี๋ยววันดีมา
มันไม่ได้ดูตุ้ยหรอก มันสูงไง มันเป็นแนวเป็นล่ำอะ แกที่สูงไอ้เหี้ย
นี่ก็เนี่ย
ไอ้กูมีเออมันดูทรงแบบนี้ตุ้ย แต่ดูทรงนี้ตุ้ยคือสูงไง
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
สูงแห้งใหญ่ ถ้าเป็น
เออคนนี้มาก่อน
หัว
เก่าๆกัน
เก่า มันมาขึ้นแล้วแกความสูงเห็นขึ้น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่สูงเป็น
ว่าไปเลย ไอ้โรเจแพ้
มันเป็นเรื่องของธุรกิจน่ะอย่าว่ากันนะ
เออ
มันถ้าอยากขึ้นกอเลียดต้องมีกี่ดาวแล้ว
โอเค
อยู่ของไอ้
จางหายนะพี่
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริง
แค่มาลมนี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่แต่ละคำเก็บ
ไอ้ยัง เราหกตะเจ็ดมีแน่กัน
ขึ้นมา
แม่น ฮะเนี่ยแม่กัน แม่แม่ไม่ตอนนะ
ๆบางทีเราก็ต้องไหลไป
ควรเลย
อย่ามาเช็คโคคูบอล
ตามน้ำนะเจ้าหนู
ไม่ควร
เออเช็คกัน แล้วมันนะแกโทรหาคนนั่นคนนี้นะแก
แล้วก็มานั่งนี่
แม่แม่มันนั่งตุยอ่อนนะ
จะมาเอาอันนี้มา
ปากกลางคำเด้อโอม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว
กำลังไป
โอมมันได้ตังค์ดีอ่ะ อีกหน่อยไปเลย
หืม
Dragon and Slayer have
อ๋อนั่นไงโยมเด็ดนั่นไง
ชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
นี่ซิลสกิลไปแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีตีเด้อ
เฮลมี
โอ้แงเข้าละ
ได้ตอนนี้
โทษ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 นี่ขอโทษ ไม่อย่าเข้าเว้ย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็คือว่าอย่าเข้าเว้ยขอโทษขอโทษ
Defeated an enemy.
มันมีสกิลด้วย
An ally has been defeated.
พร้อมแล้วเนี่ย
กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
สวย
Defeated an enemy.
มีอันตีมีอันตี
Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สอดนะขึ้นไป
เทียบเลย
ชั่วโมงอะ100-200 โล ไป ลอย
ไก่กับอุ้ม
ขอบชายแดน
แม่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สบายครับถ้าอยาก เก็บไปเลย
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริง
ระวัง Dark Slayer ให้
ประหยัดเดี๋ยวไม่ซื้อเบสแต่ไหนนะ ตกปลาเดียวเนี่ย มีอันตีเด้อ
โอ้
An enemy has been defeated.
อยู่ ครับฝึกงานที่ตากเพื่อนยังเอาอย่างมาปรับมาปั่น
An enemy has been defeated.
นั่นมันเข้าคุณง่ายนี่
อันนั้นต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ
เรียนทำกับ วันนึง
ดีอันนี้ต้องเก็บ
เอ๊ะ
มันเมินนะ
ไปขนาดนั้นเลยอะ
สอดว่าไก่แล้ว ไม่สอดขึ้นรถไปแต่
มีฟิกมีดึงอันตีเด้อ
An enemy has been defeated.
มีฟิกมีอันตีนะเอาได้นะครับ
เด้อ เอาหน่อยช็อต
An enemy has been defeated.
อ่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดอย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Onslaught.
ได้ป้อมครับได้ป้อม
Your team has destroyed a tower.
ถ้าต้นเกมเนี่ย ปักหัวเข้า
สบาย
Your tower has been destroyed.
เป็ดวิมีอันตี
อย่างเนี้ย
มีอยู่
โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่างนี้อันนี้อันนี้ฮะ
เข้าป่า
อัดกะ มือไปโดนกะเนี่ย
มันเป็นเรื่องของธุรกิจ
เด้อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ในพุ่ม
หน้าจอมันหน้าจอมัน
ยับได้ยับได้ โอ้ไก่เว้ย ขอโทษขอโทษไก่เกินมาถึง ตะกี้ต่อฮื้อแกตะกี้
จอมันมันนะจอมันมัน
หน้าจอมันแก
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
หูนอกหน้าจอมันหูนอก
เฮ้ยมันเข้าอ่ะอ้าว
Ultimate.
ยิงได้เลย
ยับยับอยู่ยับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บนได้ก่อนพี่
ได้กันนะ ขนาดสองตัวนะโอ้ยืนฟุตเวิร์กอยู่นี่
โอ้โหยืนเขาแดวอยู่อันนี้
Has been defeated.
นี่พี่
โอ้มี อยู่กลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดีครับ
กำลังคิดอะไรอยู่งั้น
ดีครับโอ้ว้าวหมด
โอ้ย
ไปเอาบัฟแป๊บแป๊บแต่แล้วมันก็
กำลังไป
วิเลสวิเลส
ทุกวันนี้
Dragon has been
โอ้สกิลเหล็กว่าแหว่งเว้ย
เราไปค้นของก่อนเลย
ป้อมเลนกลาง ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Onslaught.
ผมได้ผม
ได้ได้ได้
กินยาไปไหนโอ้
Bloodbath.
เอาป้องกันนี่ เฮียตี15วิ
Shut down. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ปักไปให้ตายกัน
Ultimate.
อันตี3วิ
มีคนไปครับ มันไกลเลย ไป ใช่
เอายกหัวมัน
Your team has destroyed a tower.
สวย
An enemy has been defeated.
อันตี18วิ
เหมือนจะง่ายเลยแค่มาแต่
มันคนละอย่างกันนะบอกละ
5วิ5วิอันตี
เอาเล่นแล้วเป็นกังวลที่อื่นตัวอีทเขาอยู่ เล่นโลมคิวก็แครี่
กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
มันไปตาย
เอาแกนได้ป่ะพี่ อันตีมีเด้อ
skill ultimate พร้อมแล้ว
อุ้ยอุ้ย
An enemy has been defeated.
ได้สองทีนะ แป๊บเดียว
Double kill. Onslaught.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยอมได้
Onslaught.
ไอ้เตาไปยีนนะแกที่ตัวก็ซื้อเขาแล้วเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนวะที่ต่ออยู่เนี่ย มียับครับมียับ พี่กินดาวี
Your team has destroyed a tower.
ไปไหนกัน
พี่เข็มแห่พี่
Your team has destroyed a tower.
เด็กแบบ
Ultimate.
ตายอยู่เว้ยนี่
Shut down.
ก็ดีอยู่นะ
ก็ดีอ่ะ
ไปเอาบัฟก่อน ไปเอาบัฟ
อันนั้นต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ
ตาก
เออแตกกันเนาะ ที่แบบกัน
ยิงได้เลย
หมดแล้ว
Shut down.
คืนละนะ
Holy Dragon has been defeated.
อันนี้
Slayer has been defeated.
ส้มหล่น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ว่าถามไอ้
มียับเนอร์
โอ้ว้าวได้ใจปะ โอ้
ได้เวลาเก็บตังค์
Your team has destroyed a tower. Legendary. Your team has destroyed a tower.
นักเห็น
บ้านลำปางไง
Double kill.
ยับเจ็ดพี่
An enemy has been defeated.
ได้ เรียบร้อย
เออกินหมด เอ้ย
Legendary.
อ่ะมอบนะเจอเวลามีกับเวลามีบอลแข่งแล้วมันก็ไปนะ
งานได้